โอ้ยโอ้ยโหย ไม่ทัน โอ้โห โอ้ย ไม่ทัน โอ้โห ระยะโจมตี เยี่ยม ได้ท่ามาแล้ว ทีนี้ก็ไปสู้กับหมูป่าได้ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว อีกตัวหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ไกลกันมาก เรียบร้อย ได้ Shadow Stone ว้าวอีกตัวหนึ่งมาละ <laughs> อ๋อมีสามตัวเหรอ จำไม่ได้อะเพราะว่าสู้สู้ไม่กี่ครั้งเอง กระท่อมร้าง ไหนดูสิ ไอเทม ได้แส้เสื่อมสลาย ใช่ไหมแส้เสื่อม อ๋อแส้พิษแส้พิษแส้ที่เป็นแบบอ่าเป็นแส้แบบมีฟัน ถ้าตรงบอสตรงนี้มันจะต้อง เลาะไปทางด้านนี้แล้วก็วิ่งมานี่หว่า โอเค ตรงนี้ก็มีหอคอย แล้วก็จะมีดันเจี้ยนตรงนี้ทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปที่หลังก็ได้ ส่วนตัวนี้มันต้องมันต้องปาหายอย่างเดียวอะ เพราะว่าขา ขาเราตีไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้มีไอเทมเสริม โอเค เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ที่หลัง มาอยู่ตรงใต้ปราสาทเบสเมอร์แล้ว จะมาตีหมูป่า อ๋อ เราต้องเคลียร์กลไกของที่นี่อีกนี่หว่า โอเค เอาละ เริ่มจากตรงไหนดี ต้องลดลดระดับน้ำตรงนี้ลง แล้วจะลดตรงไหนดีเนี่ย ชึบ โอเคถึง ตรงนี้ก็จะมีตัวไฟ อ่ะ เคลียร์พื้นที่ ฟึบ เคลียร์พื้นที่ แล้วก็ตรงนี้จะมีทหารเมสเมอร์ อ๋อ รอบนี้ตัวนี้เลือดน้อย โอเค จากนั้นก็ต้องโดดไปฝั่งไหนนะ อ๋อ นี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โอ้โอ้ มีตัวต้นพฤกษา อุ้ยนึกว่าไม่ถึง โอเค เอ้า โอเค โดดจากตรงนี้ต้องระวัง อันนี้ทำให้ถึงนึกถึงวิหารดักโซสาม อ่าฮะวิ่งไปตรงโน้น แล้วจุดพรล่ะ จุดพรอยู่ไหน เดี๋ยวอันนี้มันมีไอเทม ขนนก ชืบ โอเค ต้องสับคันโยกคันโยกไปอยู่ตรงไหน อ่าฮะ ยังไม่เจอยังไม่เจอ ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้จะเป็นพวกเอ่อไฟเออร์
Queen Marika,
นี่ไงเจอ แล้ว
mother to us all,
อันนี้เป็น เอ็น พี ซี
favor me with thy grace. I have met many who would threaten or distress thee, and quelled.
แต่ว่า เรายังไม่มี ของนะ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน หันกลับมาอีกด้านหนึ่งจะเจอกับทหารเมสเมอร์ โอเค คันโยกคันโยกต้องหาคันโยก อันนี้หรือเปล่ามันอยู่ใกล้ๆกัน ไม่ใช่ อ๋อฮะ อ๋อมาตรงจุดปราสาทเมสเมอร์ อ่าฮะ นี่ไงจุดพรอยู่ใกล้ๆละ โอเคสบายใจละ มีบันไดขึ้นไปเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน อืม เรียบร้อย ไอเทมโล่ คาเรีย ทรานติงชิล ชูติงชิล เป็นโล่อัศวินคาเรียแต่มีท่าแทงด้วย ขี้โกงมากเลยโล่เนี้ยตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆ โห อือ โอ้ตัวนี้เลือดเยอะ เรียบร้อย ค่อยๆเคลียร์ ตรงห้องสมุดมีตรงนี้ ห้องลับ อู้ ไอเทม เดี๋ยวนะ Shadow Flower นี่ไง Shadow Stone จากนั้นก็มาตรงนี้ต่อได้เลย อันนี้รู้สึกจะลงไปชั้นล่างเลยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ผมว่าผมมาถูกนะ มาถูกแล้ว ถ้าจะไปตีหมูป่าก็ต้องมาทางเนี้ย จากนั้นก็ต้องเคลียร์พื้นที่ไปอยู่ฝั่งนู้น อ่า ถูกต้อง จำได้แล้ว จำได้แล้ว อ้าว ไม่โดน โอเค โดนแล้ว ตรงนี้มันโดดได้อยู่ ฮึด อ้าว ไม่ได้ วะ โอ้ย ไม่ตาย โอเค แต่ก็ลงมาถูกนะ ลงถูกถือว่าดี นี่ไง เจอทางลงแล้ว แล้วก็ลงไปอีก ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค มาถึงแล้วนะครับ หน้าห้องบอสหมูป่า เอาละ ลุย มาแล้ว มาแล้ว เหมือนเขาทำท่านี้ได้มั้ง โอ้จะกดผิด กดผิด <laughs> จะกดลงจากม้า โอ้โอ้โห อ้าว ล่วง โอ้ ไม่ได้แฮะ โอ้โห มา โอ้โห อ้าหือ damage สามพันถือว่าใช้ได้อยู่ อ๋อ โอ้โห โอ้โอ้โห อื้อหือ พุ่งมาเลยเหรอ โอ้โอ้โห อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้โห <laughs> โอ้โดนตีทีเดียวตายอ่ะ ไม่ไหวเลยเนี่ย ฟับ โอเค โอ้โห อือหือ โอ้โห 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 เกินไป โอ้โห โอ้ขี่หมูป่าแม่งโกงว่ะ เออ ติดสตันแล้ว มานี่เลย อือหือ จบไหม ไม่จบว่ะ ต้องหนีแล้ว รอดไหม คิดว่า โอ้ รอดจากระยะด้วย ว้าว โอ้โห ติดไอหมูป่าตัวเดียวเนี่ย โอ้โห ว้าจอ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  อ้า เย่ เรียบร้อย <laughs> เกือบตาย จากนั้นก็สำรวจตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อที่เราจะเก็บ Shadow Stone มาอัปเกรดบวกสิบห้า ตรงนี้มันจะมีหมาป่ากับเลือดสีเงินมั้ง นี่ๆๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ โดนไหม แจ๋ว เรียบร้อยอ๋อไหนเอ่ย เครื่องประดับไม่ได้ อ๋อ ได้เครื่องประดับตรงนี้ วิ Shadow Rune of Dragon Skin โอ้โห อยู่ตรงนี้เองเหรอ ว้าว Shadow of the Erdtree เนี่ยเหมือนผมยังหาไอเทมไม่ครบปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปทดสอบทดสอบ skill น่าจะแรงพอตัว เดี๋ยวก่อนอื่นก็ โอ้โห ทำไมแสงมันออโรราขนาดนี้ อ้าว อ้าว ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนถึงตรงนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
โอเค ไม่มีก็ไม่มี
กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรา